สวัสดีค่ะอยู่กับแอนนุกกี้นะคะ ช่อง adisornfamily นะคะ ก็มาอัปเดตกันต่อนะคะสำหรับงานปูพื้นกระเบื้องนะคะ ตอนนี้คือ เร่งกันอย่างสุดฝีไม้ฝีมือนะคะ
ได้ผสมอีกด้วยเนาะ
เร่งกันจริงๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่าความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะหันหลังแวบเดียวกลับมานี่คือจะเสร็จแล้วค่ะตอนนี้ โอ้ อัปเดตล่าสุดเลยนะคะ ว้าว ตอนนี้คุณแม่นะคะ เพิ่นก็ เร่งทำงานนะคะไล่ๆมาเหลืออีกไม่กี่แผ่นนะคะ ในส่วนของฝั่งอีกด้านนี้นะคะ ฝั่งที่อยู่ติดครัวนะคะ ก็นับถอยหลังนะคะ ว้าว my god
เก็บเรื่อง เก็บเรื่องไปแล้ว
ส่วนด้านหน้านะคะ อัปเดตล่าสุดก็คือ
ขอปูนอีกนะ
ขอปูนนะจ๊ะ ขอปูนหน่อยค่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวมือ
ลุงพลก็ยังคงเดินไปเดินมานะคะ แล้วก็ ทยอยเริ่มเก็บงานแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ
ผมขออนุญาต เดินทางกลับก่อนนะครับเด้อ ครับผมเดินทางไกลครับ
อ้าวพ่อพงจะเดินทางกลับแล้วนะคะ จริงเหรอ
ไปก่อนเลยว่ะ
ก็พูดได้มาแรกนี่
ไปเจ้าที่ครับที่บอก นะ ครับที่บอก
เอาไป เอาน้ำไหมเนี่ยน้ำ
น้ำกินบอก
น้ำมาให้แม่จ้า แข็ง
พ่อพงก็มา <coughs> บอกลุงพลนะคะ จะขอตัวกลับก่อนนะคะ เพราะว่าต้องเตรียมตัวเดินทางเนาะแต่ละคนก็เดินทางใกล้ไกลนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะไปเจอกันนะคะ ที่มุกดาหารนะคะ แล้วก็ทีมกกอกก็จะทยอยกันกลับ อ้าวพี่แอนกลับแล้วเหรอคะ อ๋อพี่แอนนะคะ ไอ้นั่นละค่ะ stop ละค่ะ ส่วนหนึ่งก็เดินทางกลับแล้วนะคะ ทีมพี่ๆแม่ๆหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่เดินทางมาจากบ้านกกอกนะคะ ก็ เดินทางกลับกันนะคะ ก็เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ เจอกันพรุ่งนี้ แม่ดา
คุณแม่กลับนะครับ โอ้ได้แล้วกินแล้ว
เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของการเก็บงานนะคะ ส่วนของขอบนะคะ ก็จะค่อนข้างใช้เวลานะคะ เพราะว่าต้องได้วัดกระเบื้องนะคะ แล้วก็ต้องใช้ เครื่องนะคะในการตัดเป็นรูปตัว L ตัว U นะคะ ตามเหลี่ยมตามมุมนะคะ ก็จะ ใช้เวลาหน่อยนะคะ ใช้เวลาหน่อย ส่วนด้านหลังนะคะพี่ชัยตอนนี้ก็เก็บงานนะคะ เก็บในส่วนของ งานฉาบนะคะ งานฉาบและพื้นนะคะที่เห็นก็คือเทพื้นล่าสุดเลยนะคะ พื้น ด้านหลังนะคะ พื้นด้านหลัง พื้นหลังครัวนะคะ ก็ใช้ หินใช้ปูนนะคะ ที่มีนะคะลุงพลก็ได้ทำการเทหรือราดนะคะ แล้วก็ทำการปาด รอแค่ปูนเซ็ตตัวแล้วก็แห้งนะคะ ในส่วนของครัวด้านหลังนะคะ คุณย่าชีก็มาลาอีกช่องนะคะ
บอกเราเดินปูจะเนาะ
คุณย่าชิแม่พีนะคะ พ่อเปาแม่ออฟนะคะ สาวปาน แล้วก็หลายๆท่านนะคะ ก็ เดินทางกลับนะคะ
นี่เหลือนิดเดียว เหลือแค่มุมเดียวนะคะ วันนี้คิดว่าน่าจะงานน่าจะ
ที่เห็นอยู่นี่คือเป็นด้านในนะคะ เป็นตัวบ้านของลุงพันธุ์นะคะ ผนังด้านในก็คือทำการฉาบเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่ถ้ามีงบประมาณเพิ่มเติมนะคะ ก็ค่อยทาสีเอาทีหลังนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือถ้าเสร็จจากตรงนี้นี่คือโอ้โห น่าจะ เตรียมตัวขนของนะคะ สามารถเข้าอยู่ได้นะคะ เข้าอยู่ได้ อาจจะรอฤกษ์รอเวลา จะขึ้นบ้านใหม่เวลาไหนช่วงไหนก็คอยรอฟังลุงพันธุ์อัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่พวกเราตอนนี้ก็คือเร่งงานกันจริงๆจังๆ เพราะว่าทำงานแข่งกับเวลาค่ะ ตอนนี้เวลานับถอยหลังนะคะ ลุงพลด้วยนะคะ ลุงพล ส่วนลุงถ้า งานคืบหน้าเท่าที่จะทำได้นะคะ เอาที่มันที่สุดของที่สุดนะคะ เสร็จแบบเกือบ 100% ลุงก็คงจะเดินทางกลับนะคะ เดินทางกลับที่
แม่ช่างคะ มาขอลากลับบ้านก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะแม่ก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงคือกันนะคะเด้อ คิดว่าวันนี้เสร็จใช่ไหมแม่ โอเคนะคะโอ้เราก็เป็นกำลังใจให้ทีมช่างนะคะแล้วเราก็จะเดินหน้านะคะกลับไปก่อนนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะคะแม่พี
ค่ะไปเจอกันที่จำปาดงค่ะ
จ้าค่อยเจอกันค่ะคุณแม่ โอเค
วันที่ 9เจอกัน
ค่ะโอเค <laughs> พูดถึงไหนลืมแล้วนะคะเมื่อครู่นี้ <laughs> สุดท้ายก็ฝากครีมเซรั่มนะคะ เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะคะซีบัคคอนพัทเบต้ากูแคนและน้องใหม่ทีพีคอฟฟี่นะคะ 0927947526 นะคะ อย่าลืมสั่งกับช่อง adisornfamily เยอะนะคะ พี่ๆ คลิปนี้ก็มาอัปเดตนะคะ งานในส่วนของบ้านของลุงพันธ์นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันสานฝันนะคะ ให้กับลุงพันธ์กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย